ต้นอยู่อ่ะมีคนชูด
เออ ชูปุ๊บ
ชูดเลย
อาจจะไปกับแสงสี
อยากให้เต้นให้ได้เนาะติดนักเต้นมาก
แล้วก็โปรที่สองโปรที่สองโปรที่สองเป็นยังไง
โปรที่สองครับโปรที่สองก็คือเซ็ตน้ำหอมสองขวดก็คือสามสิบมิลลิลิตร ในวันนี้ให้เป็นเลยหกสามห้าจากเท่าไหร่
จากเท่าไหร่
จากเจ็ดห้าศูนย์นั่นเอง
ไม่ไงเพราะว่างงเพราะรู้ป่ะว่ามันมีลดยิ่งมากกว่านี้อีกไงที่กล้าเห็นในราคาเออทุกคน
ใช่เพราะตอนนี้ก็มี flash sale อีกใช่ อ่ะโปรที่สามคือโปรสุดท้ายคือโปรนี้ก็คือเซ็ตน้ำหอมบวกโลชั่นแต่เซ็ตนี้กำลังมาแรงนะตอนนี้เลยนะครับคือติดทนนานยิ่งกว่าเดิม่
ใช ก็สี
เพราะตัวโลชั่นของเราเนี่ยเป็นโลชั่นที่มีน้ำหอมบวกมอยเจอไรเซอร์เข้าไปอีกให้ความชุ่มชื้นนั่นเอง
ใช่ สีแดงแซ่บเมื่อกี้เห็นคอมเมนต์สีแดงแซ่บสุดแล้วตรงเนี้ย
สีน้ำเงินหมดแล้วหมดเลยนะ
โอ้ยใช่ทุกคน
คือทุกคนตอนนี้หมดแล้วหมดแล้วเลย
สีน้ำเงินเนี่ยตอนเนี้ยหมดแล้วหมดเลย
ใช่สีน้ำเงินใกล้จะหมดแล้วนะคะหลังบ้านบอกมา
เพราะว่าเป็นสีที่ฮิตที่สุดณตอนนี้ด้วยนะคะทุกคน
ตอนนี้
สีไหนสาวหวานสาวหวานสีม่วงครับคนแบบหวานกรุบอะหวานกรอบเลยอะตอนเนี้ยนี่ครับผมทุกคนอ่ะดูดูขอดูขออันนี้
โอ้ย
นี่ มาทำเลยสิ โอ้ยเธอ คอชุ่มชื้นมาก
อันไหนลองพิสูจน์อ่ะ
อะไรอะทาอยู่คุณพี่ตอนนี้มันแตกตัวกลายเป็นน้ำแล้วนะครับผมทุกคนตอนนี้
ลูกเดือบ เออ
อืมหอมมาก หอมมาก คิดแผนให้น้องหอมคอเอ้ยเอา
อ่ะทุกคนอย่ารู้จบ
ฉันกลายเป็นคนโง่คนหนึ่งเลยนะเนี่ย ดิวเธอเนี่ย เออทุกคนแอนดิวชอบมาเล่นเหลี่ยมกับก้าหน้าเหลี่ยมแล้วยังไม่พอ ชอบมาบูลลี่ก้าว่าก้าหน้ากลม อ่ะก็เป็น feel แบบว่า
แขนสูงก็บอกแขนสูงอ่ะทุกคน
อ่ะ
มาเป็นทิกส์ นิดหนึ่ง
ยังไงล่ะตอนนี้
แอนดิวจักรจี้ไม่รู้จักรจี้นิดนึงเหมือนมีอะไรตามอ๋อไม่ใช่
โอ้ยอ่ะเดี๋ยวรอก่อน
โอ้ยบายกรอด
จะพูดอะไร จะพูดอะไรตอนนี้ชีวิตคนเราเนาะตีกันเองละไม่ได้ตีกันครับผมเป็นการสะกิดเนาะเป็นการแสดงความรักเราชอบแสดงความรักกันแบบนี้
โอ้ย อ่ะทุกคนรีบกดตะกร้าเร็วเพราะวันนี้โปรนี้โปรเดียวสามโปรเฉพาะอะไรแอนดิวกาเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับทุกคน
กดแล้วกดยืนยันด้วยชำระเงินด้วยนะครับ
ตอนนี้นะคะเหลืออีก ยี่สิบ นาทีสุดท้าย อยากเห็นสถิติใหม่ของน้องๆแบบแสนแตกได้ไหม
อุ้ยทุกคน
ได้ไหมยี่สิบ นาทีสุดท้ายแบบ challenge กันไปเลย
แสนแสนวันเนี้ย
เออ แสนแตกไปเลย พอจะเป็นไปได้ไหม
ใหม่ไหมเนี่ย
เพื่อได้เพราะหมักมีน้องๆอ่ะรักน้องมาก
จริง
ทุกคนคร
คันได้ยินไหม
บ ทุกคนได้ยินหลังบ้านไหมครับทุกคนตอนนี้ก็นั่งทำอะไรอยู่
กล้ารู้ไหม
แต่ไม่รู้ว่าก็จะตอนแรกเราหรือว่าก็จะขายของ
กล้ารู้ไหมแล้วว่าจบไลน์นี้จะมีคนมาตัดต่ออีกกล้าทำดีๆนะ
ฮะ หยุดตัดต่อได้ไหมฮะ
ตัดต่ออีกกล้าทำดีๆนะ
หยุดตัดต่อได้ไหม แล้วมาช่วยก้าทำมาหากินด้วยการซื้อน้ำหอม
น้ำหอมพรมายา
ถูกต้อง ไหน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 หมดบอยชอแล้วนะอย่าหมดสิเราสามารถเพิ่มได้โลชั่นกี่ มล. โลชั่นกี่
โลชั่นน้ำหนักหนึ่งร้อยกรัมครับ
มล. โอ้หนึ่งร้อยกรัมนะครับผมทุกคนไม่ มล เนาะหนึ่งร้อยกรัมน่ารักเกินขอบคุณนะครับออนดิวหรอทุกคนช่วยกันกดก่อนอันนี้ทุกคนมาแต่บอกบอกบอกให้กล้าทำนู่นนี่นั่นนะทุกคนช่วยกันกดได้ไหมครับผม ฮะ
<laughs> ทุกวันนี้ช่องการจะ character นี้แหละ
เอ้ยอ่ะทุกคนตัวจริงกันเนี่ยไม่ใช่น่ารักเรียบร้อยนะ ขี้เหวี่ยงขี้วีนนิดนึงเป็น feel กดแล้วนะลูกขอบคุณครับกดแล้วครับขอบคุณครับ
อ่ะมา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  อ่ะหน่อยเขาบอกว่านั่งตักแสนแต่อ่ะมามาเขาอยากให้นั่ง
กด
จะใส่ตั้งแต่อ่านั่งตักนั่งตักนั่งตักแสนแตก
เก้าอี้อ่ะนั่งลง อ่ะอ่ะอ่ะ
เออ
อ่ะ
เลิศ
อ่ะมาอ่ะ
หนักไหม
ไม่ไม่ไม่
อะไรหรอ
ไม่ไม่
แล้วทุกๆวันที่เธอชอบบูลลี่เขาว่าเขาตัวหนักอะ
เธอเหนื่อย
เฮ้ยเฮ้ยไม่นั่งแล้วเว้ย
อ่ะทุกคนมาขายเร็ว
ทุกคนครับเรื่องนะครับ
เขาบอกนี่แหละนี่แหละ
ทุกคนคะช่วยรีบมากดตะกร้าแล้วก็กดยืนยันกันด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
กล้าตูดแหลมก็นั่งดี
กล้า เอ้า
โอเคมาสาม
อันอันนั้นแอนดิวไม่ใช่เหรอ
สามสี่โอเค อ่า
กดเลยขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนช่วยเธออย่ามาจิ้มสามชั้นได้ไหมทุกคนนะครับเร็วรีบกันกดรีบรีบรีบช่วยกันกดน้ำหอมเร็วน้ำหอมของพรมายานะครับทุกคน
อ่าทวนโปรทวนโปร
มีด้วยกันสามโปรโมชั่นวันนี้นะครับโปรแรกก็คือสำหรับคนที่อาจจะงบน้อยหรือว่ายังไม่มั่นใจกับกลิ่นว่าเราเนี่ยอยากได้กลิ่นไหนหรือว่าชอบกลิ่นอะไรนะครับก็
โปรโมชั่นวันนี้ น้อย ใช่ หรือไปพกพา
ใช่หรือว่าเป็นแบบพกพาไปท่องเที่ยวยามราตรีหรือว่าออกไปนู่นไปนั่นไปนี่อยากฉีดเพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็สามารถเอาโปรนี้ไปได้เลยโปร สิบมิลลิลิตร นะครับผมในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นจากปกติเดี๋ยวเท่าไหร่สามเก้าแปด
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ใช่
สองอันสามเก้าแปดตอนนี้เนี่ยได้ไปเลยหนึ่งแถมหนึ่งสามารถคละกลิ่นได้ด้วย
คลาสสิกได้ด้วย
จริงเลิศมาก
ถูกต้องกริ๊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 งกระดิ่งทิพย์เป็นไงล่ะฟิว ต่อมานะครับผม
เดี๋ยวเขาซื้อให้นะกระดิ่งอ่ะ
ฮะ
<laughs> อยากกดมากเห็นกดไหล
เออก็ตอน
คลิปแล้ว
ตอนนั้นมันฟินอ่ะกดแล้วมันมีเสียงอ่ะ
เดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้
อ่ะต่อมาโปรโมชั่นที่สองนะครับผมก็สำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยฉันไม่อยากซื้ออันเล็กๆแบบนี้รู้สึกว่าอยากซื้อไปปุ๊บใช้ให้คุ้มไปเลยใช้ได้คุ้มใช้ได้
เหลืออีกแค่เจ็ดหมื่นเอง
ยาวๆวิเจ็ดหมื่นเองอืมเจ็ดหมื่นเองนะคุณพี่
จะครบ ไม่แต่แต่แต่พูดถึงเราเมื่อกี้เราพูดอ่ะมันไปไวนะ
อ่า
สามหมื่นอ่ะคือมันไปไวนะ
อ๋อ
โอ้สามหมื่นแล้ว
อุ้ย
เจ็ดหมื่นครบเท่านี้
ยัง
เจ้า
ที่เคยคุยกันไว้ไงว่าจะให้อ่ะ
โอ้ย
อ้าว ไม่ผมแค่ถามไม่ใช่ว่า
ทุกคนครับทุกคนครับ ไม่เป็นไรทุกคนมาฟังก้าต่อได้พยายามที่จะทำน้ำเตี้ยที่กล้าทำได้นะทุกคนอาโปรที่สองนะครับก็เป็นสำหรับคนที่แบบว่าอยากได้คุ้มอยากซื้อไปเลยแบบว่าอันใหญ่ๆใช้นงใช้นานก็เอาไปเลยครับขนาดเท่าไหร่
อ้าว เออ อืม ขนาด สามสิบมิลลิลิตร ครับ
ขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะครับผมก็มีโปรโมชั่นเหมือนกัน หนึ่ง แถมไปอีก หนึ่ง นะครับผมก็คือจากปกติเนี่ยถ้าได้ สอง อันเนี่ยมันก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยให้ไปเลยเพียงแค่ หกร้อยสามสิบห้าเท่านั้นแต่ว่าถ้าใครดวงดีก็อาจจะได้ถูกกว่านี้ใช่ถ้ากินได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันที่อยากจะแนะนำมากที่สุดก็คือโปรสุดท้ายเป็นโปรของ
ใช่ คละได้ด้วย น้ำหอม
โลชั่นกับน้ำหอมเพราะว่ามันจะเพิ่มความติดทนกันมากยิ่งขึ้นนะครับทุกคนแล้วก็บำรุงผิวด้วยเพิ่มความชุ่มชื้นด้วยกับตัวโลชั่นนะครับเมื่อยแล้วว่าสีมาตบเขาอย่างเงี้ย
ใช่ ทนนาน ใช่ ไม่ไม่ไม่
อ้าวจริงเหรอ
ไม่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 ไปต่อไปต่อ นะครับโปรที่สามในราในราคาสามเก้าหนึ่งนั่นเอง
น้องก้าต้องอ้อนก้าก็อ้อนน้องไงก็ไม่อ้อนน้องไหนก็ขอได้ไหมครับทุกคน
ตอนนี้สัดส่วนหมดยังนะ
ตอนนี้เนี่ยขายไตใกล้อะไรอะขายไตใกล้ฉัน
สิบห้านาทีสุดท้ายแล้วค่ะ
ทุกคนสิบห้านาทีสุดท้าย
ทุกคนสิบห้านาทีสุดท้าย
ช่วยได้ไหมอ่ะเอางี้ไม่ถึงแสนไม่เป็นไรแต่ขอให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก้าไม่อยากจะบังคับทุกคนนะครับผมแต่ว่าก็อาจจะบังคับนิดนึงแต่ว่าก้าก็อยากให้ทุกคนได้ของดีๆไปใช้ไงเพราะว่าก้ากับแอนดิวมาไลฟ์ทุกครั้งเนี่ยก็มีโปรดีๆมาทุกครั้งเลย
ใช่
อืมก็ซื้อไปเก็บไปตุนไปใช้นะครับเพราะว่าน้ำหอมเนี่ยทำมาจากหัวแบบว่าหัวเชื้อน้ำหอมแท้ๆจริงๆเป็น perfume ติดนานถึงสิบกว่าชั่วโมงเลยนะครับทุกคนแล้วก็
ใช่
ถ้าทุกคนอยากแบบว่าติดทนมากขึ้นเนี่ยเอาโลชั่นไปเพิ่มความยาวนานอีก สี่ถึงหกชั่วโมงจะแบบว่าเพิ่มพลังความหอมยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับทุกคน
ชั่วโมง
อ่ะเป็นไงจะพูดอะไรไหมคุณพี่
มีเกมไหมคะสักเกมไหมเกมไหม
ฮะ เกมก็ได้
เกมอ่ะเกมอะไรนะเกมเกมยกนิ้วเหรอ
งั้นเรามาพักผ่อนกันก่อน
ยกนิ้วทายใจค่ะว่าใจตรงกันหรือเปล่า
ยก ยกนิ้วทายใจว่าใจตรงกันไหมสมมติว่าน้องสองคนหลับตาใช่ไหมคะ
ใช่
หลับตาแล้วก็ให้ยกนิ้วพร้อมกันทั้งหมดสี่ครั้งว่าดูซิว่าจะยกนิ้วเหมือนกันไหม
มีต้อง เอาเอาเอาต้องมือไหนห้านิ้ว
เนี่ยห้าห้านิ้วค่ะห้านิ้วอ่าพร้อมยังคะ อ่ะหลับตา
อ่ะต้องหลับตาด้วยใช่ไหมครับผม
เปิดเพลงไหมเปิด
หลับตาแล้วก็แล้วก็พอพี่จิ๊บบอกให้ชูครั้งที่หนึ่งก็ชูเลย
บ้านแตกแน่ๆ
ได้เราเราเราพอชูปุ๊บสามารถเดินมาดูได้ไหม
ได้
อ๋อโอเคครับ
ได้ค่ะอ่ะ
โอ้โห
เปิดเพลงไหมพี่จิ๊บบิ้วหน่อย
อ่ะอ่ะ วันอ่ะเปิดยัง
อ่ะ
หนึ่งสองสามชู โอเคลืมตา
เอ้าเอ้านี่นึกว่าต้องชูนิ้วเดียว
เอาก็
ผมก็ชูนิ้วเดียวเพราะว่าผมอยากชูนิ้วนางไง
เอาอยากโดนสมแหวนเหรอ
อยากโดนสวมแหวน
อื มจะให้ได้เลย
เฮ้ยเมื่อกี้พี่เขาทำหน้าเมื่อกี้พี่เมื่อกี้พี่เขา เมื่อกี้เมื่อกี้
หมายถึงว่าชูพร้อมสองนิ้วเท่ากันสามนิ้วเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยว่าจะ
อ๋อสองนิ้วเท่ากันโอ้ยแต่ว่าใจเรามันอยากชูนิ้วนางให้ไง
ไม่ตรง
ใจตรงกันหรือเปล่
อ่า
อ่ะงั้น
า
ค่ะรอบที่สองรอบที่สอง
อีกรอบไหมอีกรอบ อืมอ่ะมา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 
อ่า
อ่ะแล้วระหว่างดูเกมก็กดตะกร้าชำระเงินเนาะ
ใช
ใช่กดยืนยันได้นะค
่
ใช่กดกดชำระหนึ่งสองสาม
ะ
อุ้ยลืมตาค่ะ
เฮ้ย
อ่ะพี่จิ๊บปล่อยสองรอบ
แม่
อ่ะรอบที่สามรอบที่สาม
รอบที่สามเหรอ
หลับตารอบที่สามหลับตาค่ะ หนึ่งสองสาม ลืมตา
ก็หัวใจมันเล็กเกินก็เลยอยากเอากรรไกรมาตัดออกหน่อย
โอ้โห
อยากได้หัวใจใหญ่ๆกว่านี้
แมทมากโอเครอบสุดท้ายรอบที่สี
รอบสุดท้าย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 
่ อ่า หลับตาค่ะ หนึ่งสองสาม อ่าลืมตา
เอ้า
เอาไปเถอะนี่ไงตัดความไลฟ์
อะไรคะ
โอเค
ทุกคนเขา
อันเนี้ยเนี่ย
บอกไปตีกันต่อในบ้านนะจ๊ะ
พี่ๆคะที่กล้าชูนิ้วโป้งอย่างเงี้ยมันมีความหมายเพราะว่าน้ำหอมเนี่ยมันดีจริงๆ
อ่ะ เพราะว่า อ่ะเพราะว่า
ไปเรื่อยเวอร์ทุกคนตอนนี้
ทดยาวๆเขาบอก
<laughs> บ้านแตกแน่ๆไม่แตกหรอกทุกคนถ้าแตกมันแตกนานแล้ว ผมว่าฉ่ำทุกวันเลยน่ารักขอบคุณค่ะขอบคุณครับทุกคนเอาเลยทุกคนเราเล่นเกมสนุกสนุกกันไปแล้วทุกคนช่วยกันกดตะกร้าหน่อยได้ไหมคะ
อ่า
ช่วยกันกดตะกร้ากันหน่อยนะ นี่น้ำหอมพรมายาวิเมื่อกี้เธอไปเตะอะไรหรือเปล่า
ขอโทษ
เมื่อกี้กล้องสะดุดเลยถ้าสมมติถ้าสมมติว่า กล้องจาก iPhone สิบหก Pro เขามันตกลงมานะเธอ
เราจะซื้อให้ใหม่สิบหก Pro Max
ชาติ
พรุ่งนี้ไลฟ์ไหมคะพรุ่งนี้ไลฟ์นะถ้าทุกคนเนี่ยช่วยกันกดให้ถึงเป้าเป้าคือเท่าไหร่นะครับพี่พี่ ไม่ถามดีกว่า
ไม่บอก
เอาตอนนี้ยอดอะยังเหลือประมาณห้าหมื่นห้า
โอ้ทำมาได้เหรอ
อุ้ย ก็เยอะมากแล้วนะทุกคนเอาอุ้ยเอา
ไม่เยอะนิดเดียว
อ้าว อ่ะไปต่อค่ะ
ทุกคนคะช่วยกันติดกำลังใจใกล้ก้าวมาด้วยนะครับผมทุกคนกำลังใจใกล้ฉัน สวัสดีนะคะใครที่เข้ามาช่วยกันแชร์ไลฟ์นะครับผมทุกคนตอนนี้นะมันอยู่ แปดพัน กันมานานแล้วขอหมื่นหนึ่งได้ไหมขอหมื่นหนึ่งกันหน่อยได้ไหมครับ รีวิวต่อเร็วมาเถอะช่วยเขาหน่อย
อ่าทุกคน
เหลือสิบสองนาทีนะ
เหลือสิบสองนาทีสุดท้ายกับโปรโมชั่นวันนี้สามโปรโมชั่นนั่นเองนะครับทุกคน
ใช่
แค่วันนี้วันเดียวไรนี้ไรเดียวเท่านั้นนะครับ อ่ะอ่ะแต่ผมแนะนำเลย โปรที่สามก็คือโปรน้ำหอมบวกโลชั่นคุ้มสุด
ใช่ถูกต้อง
ใช่เพราะว่าจะทำให้เราติดทนนานมากยิ่งขึ้นเนาะ ทุกคน
น้องน้องน้องกล้าพูดคำว่าช่วย support หน่อยได้ไหมคะ
อุ้ย
วลีเด็ดของพี่เพชรเริ่มเลย
อย่าโยนให้ฉันนะ
อาจจะเริ่มย่อ
ไม่แต่ว่ากล้าแต่ว่ากล้าพูดไม่เหมือนแอนดิวพูดเหมือนกว่า
อ่าแอนดิวน้องดิวพูดก็ได้แอนดิวพูดก็ได้อ่ะ
เออ
อ่ะ
ออนออนรอบสุดท้าย
คนละรอบได้ปะล่ะ
คนละรอบได้
อ้าว อ่ะ
อ่า
สามสองหนึ่ง
เดี๋ยว ช่วย support อันหน่อยได้ไหม
ช่วย support กล้าหน่อยได้ไหมคะ
เออ
รู้ป่ะทำไมถึงทำเหมือนเพราะวันนั้นอะ
ทำไม วันไหน
ที่
ไปอ๋อ
สุขุมวิทสุขุมวิทสิบเอ็ดสุขุมวิทสองอะพี่เพชรมาหา
เวอร์ชันสอง เฮ้ยจริงเหรอพี่มาหาเหรอจริงเหรอ
แล้วเราอยู่หน้าอยู่หน้าเคฟวันนั้นอะแล้วเพื่อนถ่ายมาให้
เฮ้ย อาถึงว่าแหละเป๊ะเหลือเกิน แอนดิวกล้าสู้สู้ขอบคุณครับมามีทุกคนที่ดูอยู่ก็ต้องสู้ๆด้วยใช่
อ่ะก่อนบอกสู้ๆเนี่ยกดตะกร้า เอาเร็ว
ใช่ทุกคนต้องสู้ไปกับก้าได้ไหมล่ะอยากให้ก้ากับแอนดิวสู้สู้ชีวิตกันสองคน
อ่ะ
ใช
ถ้าแสนแตกวันนี้ยี่สิบหกมีงานมิตรมันเกิดกล้า
่
ผมจัดเอง
เฮ้ย
อ่ะ
อ้าว
อุ้ยประกาศเลยเหรอ
อ้าว
เอาเร็วทุกคน
เขารู้ยังไม่รู้เลย
ถ้าแตกงานมีตมันเกิดกล้าแต่ไม่บอกกล้าหรอกว่าที่ไหน
อ้าวแต่ spoil มาเยอะมากเลยนะ
อ่ะก็ spoil แต่ไม่บอกเลยที่ไหน
อ่ะทุกคนครับช่วยกันกดตะกร้าเร็วได้ไหมช่วยกันกดตะกร้าเราช่วยกันกดยืนยันได้ไหมครับจ้ะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทวนกลิ่นให้ดูอีกทีนึงสำหรับใครที่แบบว่าเผื่อลงเผื่อลืมไปแล้วว่ากลิ่นไหนเนี่ยเหมาะกับใครหรือว่าเหมาะกับ
อ่า
ประเภทไหนนะครับทุกคนไม่ว่าจะประเภทไหนเนี่ยก็สามารถเลือกได้เหมือนกันประเภทไหนก็ไม่รู้เหมือนกันประเภทไหนคือว่าพูดไปเรื่อยเกินเลยง่วงมันล่นไปหมดเลยทุกคนตอนนี้สะทวนเลย
สลวน โดนกดดันเกิน
เหมาะกับงานไหน
ใช่ อ่ะ นี่สีน้ำเงินเป็นยังไงครับอันดิวชอบไม่ใช่หรอ
เสียเงินคือความรู้สึกว่าเสียเงินอะฉีดแล้วมันทำให้ความมั่นใจตัวเองมากยิ่งขึ้นอะคือแบบว่าพร้อมเผชิญกับ ผู้คนที่มาดม
ใช่เพราะว่าเราอยากเป็นคนแพงไม่ใช่เหรอ
ใช่ อ่ะก็เป็นคนแพงติดหรู
ไม่เป็นคนแล้ว
เป็นแพงติดหรู
แพง แพงรอเรือ
แพง
อ่ะ
ชอบรอเรือ
ทุก ทุกคนอันนี้ก็สีน้ำเงินนะครับเป็นสีโปรดแอนดิวแต่ว่าอันอันนี้จะหมดหรือยังจะหมดหรือยังก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าสีโปรดของก้าวคือสีชมพูสีนี้เลยนะครับก็คือ Pink Sexy Girl นะครับผมก็จะให้ feel แบบว่าเป็นมีความเซ็กซี่แล้วก็แต่ว่ามีความหวานๆในตัวด้วยออกแบบว่า feel fruity fruity ประมาณนี้นะครับก็ออกไปเที่ยวออกไปอะไรก็สามารถใช้กลิ่นนี้ได้ตอนแรกแอนดิวก็ยังไม่ได้แบบว่าถูกใจกับกลิ่นนี้แต่ว่าพอกล้าฉีดปุ๊บเป็นไงชอบเลย
ใช่ ใช่ ก็รู้สึกว่าชอบใช่สีชมพูมันดูความแบบ
ชอบเลย ใช่
หวานเซ็กซี่อะ
อุ้ยต่อไปกลิ่นกลิ่นเธอชอบอันนี้กลิ่นเธอชอบ
กินน้ำสีน้ำตาลก็คือสีน้ำตาลเหมาะกับแบบว่ามีความแบบว่าสุขุมแต่มีความหวานในตัวนั่นเองแบบว่าภายนอกอาจจะดูนิ่งๆแต่ภายในหวานเป็นคาราเมล
ใช่ เฮ้ยเออเป็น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 แบบว่า feel สุขุมนะครับไม่ใช่สุขุมวิทเวอร์สองนะครับผมทุกคนอ่ะ
จะโยงให้เข้าเรื่องเขา
<laughs> เฮ้ยอย่าน้อยใจ อ่ะเดี๋ยวกลับมาไปคุยกัน ไม่ใช่บ้านด้วยต่อไปนะครับสีแดงสำหรับบุคคลที่ชอบความแบบว่า
ทุกคนบอกว่ามี มี meeting ร้านโจ๊กถูกต้อง meeting ร้านโจ๊ก
ถูกมากินโจ๊กด้วยกันนะครับทุกคนแต่ว่าการชอบกินโจ๊กไม่ใส่ตับอ่ะต่อไปสีแดงก็จะเป็น feel แบบว่าเซ็กซี่ยั่วยวนนะครับใครแบบว่าสายปาร์ตี้ชอบออกไปเที่ยวสังสรรค์อะไรเงี้ยสามารถชิมกลิ่นสีแดงนี้ได้เลยนะครับผมทุกคนต่อมากลิ่นสีเขียวเป็นไงครับ
ใช่ สีเขียว สีเขียวเธอฉีดให้เขาเนี่ยเธอรู้สึกไง
ใช่ สีเขียวก็รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ fresh มากแล้วก็สบายจมูกมากๆเลยเหมือนแบบว่าอันดิวอ่ะเป็นคนที่ผอมอยู่แล้วแต่ว่าไม่ชอบออกกำลังกายแต่พอฉีดกลิ่นนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมรู้สึกว่าเป็นคนออกกำลังกายวันละร้อยครั้งนะครับผมทุกคน อ่ะต่อมาสีม่วงสีม่วงกลิ่นโปรดก้ากลิ่นกลิ่นโปรดก้าอีกตัวหนึ่งเหมือนกันก็คือให้ feel หวานหวานหอมหอมละมุนละมุนนะครับทุกคนใครอยากได้กลิ่นสบายสบายหอมจมูกแบบเนี้ยก็เอาไปเลยสีม่วง
ทุกคนจ่ายแค่สามหมื่นช่วยกันหน่อย
อุ้ย
แรงมาก
ทุกคนเหลือเท่าไหร่ครับ
สามหมื่น
สามหมื่นค่ะ
สามหมื่นช่วยกันหน่อยได้ไหมครับ
แป๊บเดียวจริงๆเจ็ดพันกว่าคนเนี่ยคนละคนละออเดอร์ทุกอย่างคือจบ
ใช
ทุกคนครับ
่
อ่ะ เจ็ดพัน กว่าคนคนละออเดอร์ทุกอย่างคืออะไรนะครับ
ทุกอย่างคือจบ
จบ
ใช่ เจ็ดนาทีสุดท้ายทุกคนทำได้ค่ะ
ทำได้ทุกคนทำได้
ได้ทุกคนทำได้ค่ะ
คนทำได้นะคะทำได้นะคะ
อ่ะแล้วสีดำ
สีสีดำ
สีดำก็คือเป็นแบบสำหรับผู้ชายเนาะก็เป็นแบบผู้ชายสุขุมใส่สูทผูกเน็กนี่น่าค้นหา
ใช่ อุ้ย
ชอบสีดำอ่ะ
อืมแล้วเขาอันนี้เขาใส่เสื้อสีดำนะชอบไหม
อันนี้ชอบอยู่แล้ว
มองหน้าด้วย
มองหน้าอยู่เนี่ย <laughs> เฮ้ยมันระเบิดตามันเหรอ
ฮะระเบิดตาอะไรไม่ระเบิดตาอะไรเลย
อ๋อมันก็ระเบิดตา
โอ้อันนั้นเธอจ้ะที่ระเบิดตาเนาะ อุ้ยอะไรสู้ๆนะคะสวัสดีนะครับทุกคนใครเข้ามาแล้วช่วยกันกดตะกร้าแล้วก็กดยืนยันชำระเงินให้หน่อยนะครับผมก็สำหรับใครนี่ยังแบบว่าไม่มั่นใจขนาดนั้นซื้อโปรนี้ไว้ก่อนเถอะ
กดตะกร้า ถูก
สิบมิลลิลิตร สิบมิลลิลิตร เท่านั้นราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจากเท่าไหร่จากสามร้อยเก้าสิบแปดบาทนะครับผมก็คือได้หนึ่งแถมหนึ่งไปเลย
เขาบอก โรงรับจำนำใกล้ฉัน <laughs> ตอนนี้
ลงรับจำนำใกล้ฉันขายไตใกล้ฉันทุกคนแต่ว่าสำหรับคนที่อยากไปเมรุอย่าเพิ่งไปนะครับรอฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้ก่อนใช่รอต้องต้องรอฉีดกลิ่นนี้ก่อนแล้วค่อยไปเมรุนะครับผมทุกคน
จอยจอยทุกคนจอยจอย
อ่ะการรีวิวภาษาอีสานบ่อยค่อยรีวิวภาษาอีสานค่อยก็รีวิวได้นะทุกคนก็ว่าแล้วว่าอันนี้เนี่ยขนาด สิบมิลลิลิตร เหมาะกับคนที่ยังบ่ฮู้กินว่ามากินได้นะครับผมทุกคนแต่ว่าอยากคุ้มๆอีหลีอีหลีค่อยแนะนำโป้
แมน โลชั่น
โลชั่นผสมกับน้ำหอมก็สามารถค่าสีค่ากินได้คือกันแต่ว่ามันสีทำให้กลิ่นหอมเนี่ยติดทนยาวนานมากยิ่งขึ้นคูณสิบคูณร้อยคูณพันเปอร์เซ็นต์นะครับผม
ถูก
ยี่สิบหกนี้มีไลฟ์ไหมอันนี้ขอเป็นความลับก่อนนะขอเป็นความลับก่อน
รู้แล้วมั่งพูดเป็นความลับรู้แล้วมั่ง
อ่ารู้หมดทุกอย่าง ยอมกินแกลบเพื่อกล้ากับแอนดิวทุกคนทุกคนต้องยอมกินแกลบเพื่อกล้ากับแอนดิวหล่อเล่นไม่ต้องยอมกินแกลบหรอกเดี๋ยวกล้าช่วย support นะครับ
เขาบอกไงนะ
support
เขาบอกไงนะ
ต่ออย่าเถอะเธอไม่อยากพูดเธอพูดแล้วมันตลกอ่ะ
เขาบอกแอนดิวเท่าไหร่
ข้าม
ไฟแนนซ์ใกล้ฉัน
ข้ามเม้นนี้ไปเลยไม่พูด
เจ็ดนาทีสุดท้าย
อุ้ยทุกคน
คน
เจ็ดนาทีสุดท้ายกับ
เหลืออีกสองหมื่นหกพันกว่าเอง
อุ้ยอีกนิดเดียวเองนะเหลืออีกส้องหมื่นหกพันกว่าทุกคนทำได้ค่ะเจ็ดนาทีเท่านั้น
โอ ไวมาก เออ
ทำได้แน่นอน
สรุปแฮชแท็กเขารู้รู้กันยังว่าแฮชแท็กอะไรเนี่ย
ฮะ
กล้าลิกล้าดิวกล้าแอนดิวหรือว่าแอนดิวกล้า
เอา อ่ะถ้า
เออ
อ่ะเดี๋ยวสมมติว่าถ้ากล้าฉีดกลิ่นสีดำเนี่ยมันจะกลายเป็นกล้าแอนดิวนะครับทุกคน
อ่าเห็นไหมล่ะ
เออเห็นไหมล่ะ
ใช่แต่ว่าตอนนี้แอนดิวฉีดกลิ่นสีดำไปแล้วไงแต่ว่าวันนี้กล้าก็ใส่เสื้อสีดำมาด้วย
ไม่เป็นไรสลับกันได้สลับกันได้ลูก
ใช่เป็น feel เป็น feel สลับกันได้นะครับทุกคน
ไม่
ไม่ได้
สลับกันได้ชิวๆจอยๆ
ใช่ไม่ไม่ได้กดดันนะครับทุกคนไม่ได้กดดันแค่ทุกคนน่าจะเป็นความดันแล้วตอนนี้
เขาบอกให้กาหอมหัวหน่อย
หอมหัว หอมอุ้ยหัวหอมเหมือนกันนะเนี่ยหัวหอมหัวหอม
แล้วหอมก็จ่ายขึ้นหัวแล้ว
ใจจอยใจจอยครับผมใจจอยใจจอย
จอยๆทุกคน
Joy My World นะครับคุณดิวก้าเหรออะไรเนี่ยอย่าเพิ่งมาดิวก้ากล้าดิวได้ไหมขอน้ำหอมพรมายาไปก่อนได้ไหมครับทุกคน
ไม่ใช่คอมเมนต์ทิปคนคนมันมีคนเมนต์จริงๆหอมหัวเมื่อกี้
จริงเหรอ อะไรอ่ะวิเธอทำอะไรหกใส่ เสื้อเขา
อ่ะ ปั๊มหน้าเมื่อกี้
หอมกันยังเนี่ยหอมกันยัง
ฮะ
หอมกันแล้วยัง
หอมไปแล
หอมแล้
้
ว
เอายังไม่เห็นเลย
ว
เออหอมจนตัวช้ำแล้ว
ขออีกสักรอบสิขออีกสักรอบสิมามามา
อ่ะแต่ว่าก่อนหอมขอฉีดน้ำหอมอีกรอบนึงก่อน
อ่า
อ่ะฉีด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 
อ่ะเธอฉีด
อ่ะแล้วระหว่างนี้คนดูกดหน่อย
เธอฉีดให้เขาฉีดให้เธอ
สีดำเหรอเธอสีสีดำปะ
ฮะได้เพราะว่าก็บอกแล้วว่าทุกกลิ่นเนี่ยสามารถฉีดได้หมดอ่ะงั้นเธอฉีดสีอะไรดีสีน้ำตาลก็ได้อ่ะ
เธอสี สีบลู
ก็มันไม่ชอบสีน้ำตาล
หัวเราะอะไร
อ่ะอืมอืมอืม
เยอะ
อืมนี่เลยอ่ะ อืม
พอแล้วเยอะเกิน
โอ้ยเออเออนิดนึงก็หอมแล้ว
อ่ะลงเร็ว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 
มามา
เออ
จะดมยังจะดมยัง
จะให้หอมอะไร
หอมไปเถอะ
มา
มีคนบอกว่าหอมสี่จุดไปเลย
ก็ขอขอตะกร้าก่อนนะว่าถ้าสี่จุดอ่ะ
เฮ้ย
เออเริ่มแล้ว
เอาของให้แล้วเอาของนะ
หอมอีกดีสี่จุดไม่ใช่หรอ
โหที่สุดเลยเหรอ
แอนดิวลองหอมแล้วก็ลองลองอธิบายดูว่าสี
ครับ
สีน้ำตาลคือแบบโหฟุ้งมาก
ที่แอนดิวดมอ่ะ มันมันมันรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเขินจัง
อ่า
เมื่อกี้ฉีดสีอะไรลืมไปแล้วเนี่ย
แต่น้องก้าตัวจริงไม่ได้อ้วนเหมือนที่แอนดิวพูดนะ
อุ้ยถูกต้องอ่ะอะไรอธิบายมาสิ
แหม ให้ถ่ายไปใจแถบเลย
อะไรล่ะอะไรล่ะอุ้ยอย่ามาจับ
เอาเลยเจอของมา
เนี่ย อืมเต็มจมูกเลยคุณพี่กลิ่นหอมเต็มจมูกเลย
อ่ะกลิ่นเป็นยังไง
กลิ่นวิอย่าเพิ่งเขาขออธิบายกลิ่นก่อน
เอากินมามามา
กลิ่นเธอเนี่ยหอมหวานมากๆเลยอ่ะเหมือนเหมือนหน้าเธอเลยเนี่ยหน้าหวานมาก
อ๋อ
อ่ะงั้นคืนนี้อาบน้ำเสร็จก็ฉีดเตรียมตัว
เลย ใช่อ่ะนอนหลับฝันดีละอ่ะแล้วแล้วเธอเธอเธอหอมครับบ้าง
อืม
อ่ะเมื่อกี้หอมไปแล้วอ่ะอีกข้างหนึ่งมา ชอบตะกบ
ข้าวข้าวหลังก็ตะกาวตาช้างติดเลยไม่เหรอลูก
ใช
โอเคก็กลิ่น่ที่ฉีดไปเมื่อกี้คือสีชมพูเนาะก็
เลิศนะ
ต่อต่อ
มีความแบบเป็น lady มีความแบบหอมละมุน
แฮชแท็กแก้มใหม่ใกล้ฉันทุกคนกล้าแก้มช้ำหมดแล้วทุกคนช่วยสปอนพาเออแบบว่าโรงพยาบาลรักษาความช้ำของแก้มได้ไหม ตอนนี้ สวัสดีนะครับทุกคนใครเข้ามาเราช่วยอุดหนุนกันหน่อยนะครับน้ำหอมพร้อมมายังครับ
พี่จี๊บเหลือเหลือเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ยน้องโคตรเก่งเลยอ่ะ
หอมให้ดูขนาดนี้แล้ว หอมให้ดูขนาดนี้แล้วเอายังไงล่ะชีวิตคนเรา
ใช่
ต้องสู้กันขนาดไหน เก่งแล้วใบบัวบกอย่าเพิ่งใบบัวบก
เดี๋ยวไม่บอก
เหลืออีกสามนาทีเท่านั้นทุกคน
โอ้โห เหลือแค่สองหมื่นเองสามนาทีเร็วๆช่วยกันหน่อย
ทำได้อยู่แล
บิวแล้วบิวอีกเร็ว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 
้ว
อันนี้อันนี้แก๊งรีดไถปะเนี่ย
อะไรนะ
แก๊งรีดไถปะเนี่ย
ทุกคนแล้ววันนี้โปรโมชั่นแค่สามโปรรายนี้รายเดียวเท่านั้นนะครับ
จะหมดเวลาแล้ว
จะหมดเวลาแล้ว
ทุกคนจะหมดเวลาแล้วทุกคน
จะหมดเวลาแล้วอีกสาม
ทุกคนจะ
ช่วย
นาที
หมดเวลาแล้ว
กันกดได้ไหมช่วยกันกดได้ไหมหลังบ้านไม่ต้องกดดันนะคะทุกคนกล้าจอยจอยกล้าจอยจอย
ใช่ ใจจอย แม่แม่ใจเย็นๆนะ
จอยจอย ใช่ใจเย็นนะครับทุกคนใจจอยถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรไม่ได้อะไรนะครับทุกคนแค่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้น้ำหอมดีๆไปใช
ใช่ไม่ อยากเสยผมว่ามันจะ
้
แล้วราคาถูกกันนั้นน้องรู้ป่า
ผม
ใช่
ว่าขายในเราไม่สามารถพูดข้างนอกได้เหมือน EVEANDBOY ใช่ปะมันสามร้อยกว่าบาท
อืม
แต่ตรงเนี้ยร้อยกว่าบาท
ใช่ครับทุกคน
ราคาดีดีกว่าเยอะ
ใช่ในนี้พิเศษมากๆบอกเลย
ถูก
ทุก
เฉพาะวันนี้
ต้อง
คนแต่โปรโมชั่นน้ำหอมบวกโลชั่นเนี่ยคุ้มวันนี้
เท่านั้น
ใช่ แล้วก็ถึงทุกคนจะเห็นนะครับว่าโปรก็คือตอนเนี้ยมันมีโปรลดอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าทุกคนกดใน
ใช่
TikTok Shop เนี่ยมันก็อาจจะลดไปอีกด้วยก็ได้ครับทุกคน
ใช่
เอาอย่างนี้นะ คือของดีๆแบบนี้ทุกคนก็ต้องซื้อไปใช้กันแล้วไหมครับ
ใช่ ก็บอกแล้วว่าเจอก้านอยู่ที่ไหนก็มี
ใช่
อะไรดีมาให้อยู่แล้ว
อ่ะทุกคนถ้าสมมุติเจอก้าแอนดิวเนี่ยที่มอหรือว่าที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยเราได้กลิ่นหอมอ่ะก็เดาไว้เลยว่าเป็นน้ำหอมจากพรมายานะครับทุก่คน
พรมายาใช
เดี๋ยว spoil สีที่ชอบใหม่อีกรอบนึงดีกว่าว่าสีชอบของก้าคือสีชมพูแล้วก็สีม่วง ส่วนของแอนดิวเป็นสี
สีน้ำเงินกับสีน้ำตาล
สองนาทีสุดท้าย
อุ้ยสองอาทิตย์สุดท้ายกิ้ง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 ช่วยกันหน่อย
ไม่ไม่หมดเลยเสียดายนะ
เดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้
ต่อนาทีสุดท้ายเท่านั้นนะคะ
พี่จี๊บน้องน้องทำให้เราขนาดนี้เราต้องเอามาไลฟ์อีกสักรอบสองรอบนะ
ได้ได้เลยได้เลย
โอ้ย ซักแล้ว
ทุกคนกดแล้วกดแล้วกดแล้วทุกคนกดตะกร้าแล้วกดยืนยันด้วยนะแล้วกดชำระเงินด้วย
ใช่ทุกคน ถูกต้องครับผมกดตะกร้าแล้วอย่าลืมที่จะกดยืนยันออเดอร์พร้อมกับชำระเงินด้วยนะครับ
ทำไมผมเขา หน้าม้าแตก
ขออ่ะจะปิดไลฟ์แล้วขอเกมท้ายต้องตาใช่ไหมอะไรนะ
อ้าว
จ้องตาค่ะจ้องตา
โอเคเดี๋ยวพี่จิ๊บจะปิดไลฟ์ให้แล้วน้องเหนื่อยแล้ว
อาจจะปิดไลฟ์ปิดไลฟ์ละจ้องตาจ้องตา
ใครใครหลบสายตาก่อนแพ้
ฮะ
อุ้ย
ใครหลบ
ใครหลบ
เนี่ยแพ้
สายตา
สายตา
แล้วแหละ
ก่อนคนนั้นโดน
กล้าว่า กล้าว่ามันน่าจะนานมากๆแน่ๆเลยเพราะกล้าไม่เคยหลบ
โอ้ย
อืม
สายตาดิว
อืมเดี๋ยวก็รู้อันนี้แหละ
เลิศอ่ะ
อย่ามองตาได้ไหมเธอเธอ
เออ
อ่ะพร้อมยังคะ <laughs> จะน้องจะขายอย่างเดียว
มัมมัมมัม
ไอ้จะขายเด้ออะมา
อ่ะจ้องตา
ระหว่างจ้องถือน้ำหอมได้ปะ
นั่ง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 
เอาสีเธอไป
เฮ้ย
เฮ้ยอย่า
สีน้ำเงินอะหอมมาก
อ้าวสีชมพูอ่ะพี่ก็หอมเหมือนกัน
สีชมพูสีชมพูกลิ่นใหม่อะดิ
ใช
ขายใน TikTok กินให่ม่
พี่จี๊บกลิ่นสีชมพูออกเมื่อไหร่อ่ะ
ออกแล้วเนี่ยขายแล้วโอเคหนึ่งสองสาม
ทำอะไร
ตาสวยกันวันเนี้ย
เอากล้ากล้าสู้หน่อยกล้า
จริง
นานจริง
สู้หน่อย
เฮ้ย ออกสื่อออกกล้อง
โอ้ยตายทำมามากขนาดนี้แล้ว
นานจริง
เอาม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 า
จริงๆมันต้องแบบไม่ยิ้มมันถึงจะแป๊บเดียว
เอาจริงเหรอเอาเอางั้นเอาใหม่ฮุบใหม่
มันต้องแบบเหมือนกับว่าจ้อง
ทุบถุง
ฮุบ
ตาแล้วก็
อะไรนะอะไรอะไรนะฮุบไหม
ฮุบใหม่อ่าเรื่องใหม่ครับรอบใหม่
จ้องตาแล้วก็แบบ
อ่ะ
ไม่ไม่ยิ้มอ่ะแข่งมาสู้อ่ะ
โอเค ห้ามยิ้ม
ได้
หนึ่งสองสาม
<laughs>
โอเคแพ้แล้ว ไม่จริง แพ้แล้ว
กล้าแพ้หน้านิ่งว่ะเออแต่ว่า
ทุกคนก็ไม่ต้องทำหน้านิ่ง
โอเคครับ
อ่ะทุกคน
อ่
อ่าขอปิดไลฟ์ได้
กดกดกดตะกร้า
ะ
เลย
เร็ว
ขอปิดไลฟ์ได้ค่ะ
โอเคครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่มาดูไลฟ์กันกับแอนดิวในวันนี้แล้วก็ขอบคุณน้ำหอมพรมายาด้วยที่วันนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆอ่ะเป็นไงบ้างแอนดิวต่อ
ใช่ ก็ ถูกต้อง มัน โปรโมชั่นใช่ ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับพี่ทุกคนที่เข้ามาช่วย support และกดตะกร้าวันนี้ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ขอบคุณทางน้ำหอมพรมายาด้วยที่สนับสนุนพวกเราในวันนี้นะครับแล้วก็สามารถติดตามกล้าได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
ใช่ครับทุกคน ก็คืออจอแล้วก็ TikTok ในชื่อเดียวกันเลยครับคือกล้าย่านะครับ K L A Y A S สามตัวนะครับ
แล้วส่วนแอนดิวนะครับก็ TikTok ช่อง Andrew Andrew นะครับแล้วก็อจอยก็คือ W A N D R E W underscore A T P ครับ
ครับท้ายที่สุดนี้ก็ขอฝากน้ำหอมพรมายาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับแล้วก็เจอกับก้าแล้วก็แอนดิวใหม่วันไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวบอกอีกทีหรือไม่ทุกคนก็ติดตามอยู่แล้วเนาะใช่
มายาด้วย ใช่ คอยติดตามพวกเราใช่
ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับบ๊ายบายครั
บาย
บ
เลิศมาก
ที่ปิด